ในช่วงเวลาที่การเดินทางท่องเที่ยวต้องหยุดชะงักจากการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ได้ทำให้เกิดการสร้างนวัตกรรมและเทคโนโลยีใหม่ๆเพื่อแก้ปัญหาและคลายความวิตกกังวลภายใต้มาตรการรักษาระยะห่างและความปลอดภัยซึ่งเป็นเสมือนตัวช่วยที่จะมาช่วยต่อลมหายใจให้ธุรกิจท่องเที่ยวยังคงเดินหน้าไปได้จนในที่สุดโครงการขับเคลื่อนการท่องเที่ยวชุมชนของตำบลชะแล้อำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาซึ่งเป็นกิจกรรมทดสอบเส้นทาง Workcation เทรนด์ท่องเที่ยวยุคโควิดปลอดภัยสนุกและไร้แอลกอฮอล์จึงเกิดขึ้นจากความร่วมมือและการขับเคลื่อนของหลายภาคส่วนที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันเป็นภาคีในการขับเคลื่อนการท่องเที่ยวชุมชนให้มีประสิทธิภาพไปสู่ความยั่งยืนในอนาคต
การที่เรามาจัดแคมปิ้งที่ชะแล้อย่างเงี้ยนะครับก็เป็นเรื่องหนึ่งที่จะให้ทางชุมชนได้ตระหนักรู้ว่าการจัดการท่องเที่ยวโดยชุมชนเนี่ยมันสร้างรายได้กับตัวชุมชนแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราต้องการที่จะให้ชุมชนเนี่ยมีทักษะในการจัดการในเรื่องของการท่องเที่ยวได้เรียนรู้ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์การประชาสัมพันธ์เส้นทางเป็นอย่างไรกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในแต่ละแหล่งเนี่ยแต่ละชุมชนเนี่ยไปแต่ละแหล่งที่ไปเที่ยวเนี่ยมันมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจอันนี้คือหน้าที่ของสมาคมที่จะส่งเสริม ชุมชนที่จะจัดการในเรื่องของการท่องเที่ยวโดยชุมชนนะครับเพราะงั้นเนี่ยแคมป์ที่ชะแล้นะครับวันนี้เนี่ยก็คือเราเน้นอย่างไรในช่วงของโควิด สิบเก้า ที่จะเป็นเทรนด์หนึ่งที่จะเป็นการส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยวโดยชุมชนแต่ตอนนี้เราก็ต้องติดตามทางเพจของสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชนนะครับว่าเราจะมีเรื่องของเอ่อการจัดการหรือเราไปดูว่าจุดไหนชุมชนไหนที่เขามีความพร้อมในการจัดการในเรื่องของท่องเที่ยวและเราอยากให้เราเนี่ยเข้าไปช่วยส่งเสริมหรือสนับสนุนอันนี้คือภารกิจอย่างหนึ่งนะครับ
โดยหัวใจหลักของกิจกรรมในครั้งนี้คือการสำรวจแหล่งท่องเที่ยวของชุมชนในพื้นที่อำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาโดยจุดแรกทีมสำรวจเริ่มต้นเส้นทางกันที่วัดแหลมพ้อหรือวัดพระนอนแหลมพ้อริมทะเลสาบสงขลาถือเป็นวัดเก่าแก่ที่มีอายุมากกว่า สองร้อย ปีซึ่งจะมีพระพุทธรูปปางปรินิพพานองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยประดิษฐานอยู่ด้วยรวมถึงที่ตั้งของวัดยังอยู่ใกล้กับเชิงสะพานติณสูลานนท์โดยจะสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์และวิวของทะเลสาบสงขลาได้อย่างสวยงามจุดที่สองขนมพื้นบ้านวันนีแหล่งผลิตขนมพื้นบ้านโบราณหลากหลายชนิดอาทิขนมดูข้าวเหนียวกวนกะละแมและขนมอีกหลากหลายชนิดซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นขนมพื้นบ้านโบราณที่ขายในราคาส่งกับพ่อค้าแม่ค้าทั่วทั้งจังหวัดสงขลาและใกล้เคียงสร้างงานสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในพื้นที่โดยไม่ต้องเดินทางไปทำงานไกลบ้าน จุดที่ สาม แหล่งเรียนรู้ป่าชายเลน บนเนื้อที่กว่า สามร้อย ไร่ ที่บ้านสทิงหม้ออำเภอสิงหนคร ป่าชายเลนแห่งนี้ได้รับอิทธิพลจากน้ำขึ้นน้ำลงในทะเลสาบสงขลา ที่เชื่อมต่อกับทะเลน้ำเค็ม ทำให้น้ำในบริเวณนี้จึงมีสภาพเป็นน้ำกร่อย เอื้อต่อการเจริญเติบโตของพันธุ์ไม้น้ำนานาชนิด โดยเฉพาะโกงกางใบเล็ก และยังเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำวัยอ่อน และสัตว์ชนิดอื่นๆอีกหลากหลายชนิด จุดที่ สี่ ของดีชุมชน จุดที่ทีมงานแวะชมคือเจียงเซ็นเตอร์ชะแล้ แหล่งผลิตน้ำผึ้งจากชันโรง ของดีจากชุมชนชะแล้ ที่ได้รับคุณภาพและการพัฒนาต่อยอด ผ่านการส่งเสริมและพัฒนาทั้งในด้านคุณภาพ รูปแบบและการตลาดออนไลน์ กลายเป็นสินค้าชุมชนที่สามารถออกสู่ตลาดภายนอกได้อย่างไม่อายใคร จุดที่ ห้า บริเวณการจัดงานโครงการแก้มลิง ซึ่งเป็นไฮไลท์ของโครงการในครั้งนี้กับกิจกรรมแคมป์ฟินอินเล ที่ให้ผู้เข้าร่วมได้สัมผัสกับบรรยากาศริมอ่างเก็บน้ำ ท่ามกลางธรรมชาติอันบริสุทธิ์ ที่สำคัญยังมีกิจกรรมแนว extreme สุดท้าทาย ที่ถูกนำมาให้ผู้เข้าร่วมได้ชมกันแบบใกล้ชิด นั่นก็คือการขับขี่เจ็ตสกีและก็สปีดโบ๊ท นอกจากนี้ยังมีจุดเด่นที่ใครมาแล้วจะต้องเช็คอินถ่ายรูป กับลายสีสันสะดุดตาของการเพ้นสีบนถนนทางเข้าบริเวณอ่างเก็บน้ำอีกด้วย
สำหรับแก้มลิงชะแล้ตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นแก้มลิงหนึ่งที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวให้กับตำบลชะแล้นะครับอยู่ริมทะเลสาบบรรยากาศดีมากนะครับซึ่งทางอบจสงขลาของเราเนี่ยในเบื้องต้นเราก็สนับสนุนงบประมาณมาเนี่ยมาจัดทำศาลาพักผ่อนและจะทำห้องน้ำนะครับเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนซึ่งมาเที่ยวมาพักผ่อนในบริเวณแก้มลิงแห่งนี้นะครับสำหรับในอนาคตเนี่ยถ้าทางเทศบาลตำบลชะแล้นะครับต้องการที่จะให้อบจสนับสนุนทางด้านไหนเราก็ยินดีที่จะช่วยสนับสนุนนะครับเพื่อที่จะให้ตรงนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นแหล่งพักผ่อนอย่างสมบูรณ์ยิ่งขึ้นครับ
ท่ามกลางวิกฤตของโรคระบาดโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นทั่วโลก ทำให้ทุกคนต้องปรับตัวเพื่อรับมือกับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น เฉกเช่นเดียวกับการท่องเที่ยวชุมชน ที่เริ่มต้นการสำรวจแหล่งท่องเที่ยว และเส้นทางท่องเที่ยวใหม่ๆ อย่างแหล่งท่องเที่ยวชุมชนในพื้นที่อำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลา ที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือของหลากหลายภาคส่วน ที่ต้องการจะเห็นความร่วมแรงร่วมใจ กลายเป็นภาคีในการขับเคลื่อนการท่องเที่ยวชุมชน ให้มีประสิทธิภาพ และพัฒนาไปสู่ความยั่งยืนในอนาคต